สวัสดี สวัสดีครับ พอดีมีนักเรียนส่งโจทย์มาให้นะครับ ตารางแจกแจงความถี่ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ ต้องการหาผู้ที่ได้คะแนน สี่สิบสอง นะครับ ว่าตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่ครับ ชื่อตารางนะครับ มันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นตารางแจกแจงความถี่นะครับ ตารางแจกแจงความถี่ ดังนั้นในการหาเปอร์เซ็นไทล์สูตรที่จะใช้ในการหาเปอร์เซ็นไทล์ก็จะต้องเป็นสูตรเปอร์เซ็นไทล์แบบแจกแจงความถี่นะครับ ดังนั้นเราก็หาสูตรเปอร์เซ็นไทล์โดยการแจกแจงความถี่นะครับ ก็จะมีสองขั้นตอนนะครับ ตามสูตรนี้นะครับ พี เค เท่ากับ L L คืออะไร L คือขอบล่างของอันตภาคที่เปอร์เซ็นไทล์นั้นอยู่ F ใหญ่ P ก็คือความถี่สะสมของชั้นต่ำกว่าที่เปอร์เซ็นไทล์นั้นอยู่นะครับ F เล็ก P ก็คือความถี่ของอันตภาคชั้นที่เปอร์เซ็นไทล์นั้นอยู่ I คือความกว้างนะครับ ส่วน K คืออะไร K คือเปอร์เซ็นไทล์เนาะ N คือจำนวนของข้อมูลนะครับร้อยก็คือคำว่าเปอร์เซ็นไทล์ก็คือส่วนร้อยนะครับอ่าทีนี้จากสูตรตรงนี้เราจะต้องมาหาย้อนกลับนะครับ หาย้อนกลับเนาะเพราะว่าโจทย์บอกว่า สี่สิบสอง เป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นจากสูตรเราจะต้องหา K นะครับ หา K หา K โดยทำยังไงครับ ทีนี้ในโจทย์นักเรียนถาม สี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวครูจะหา สี่สิบสอง อยู่ในชั้นนี้เนาะ ชั้นนี้ แต่ครูจะหา ครูจะขอหา สามสิบเจ็ด แล้วกันเนาะ สามสิบเจ็ด จะอยู่ชั้นนี้นะครับ สามสิบเจ็ด คะแนนที่ สามสิบเจ็ด นะครับ จะลองหาดูนะครับว่าผู้ที่ได้คะแนน สามสิบเจ็ด นะครับ แต่โจทย์ของนักเรียนคือ สี่สิบสอง นักเรียนต้องไปหาเองนะครับ สามสิบเจ็ด ครูจะหาหา สามสิบเจ็ด เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สามสิบเจ็ด ตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราก็มาตั้ง พี เค ตั้งคำตอบไว้นะครับ สามสิบเจ็ด เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ สามสิบเจ็ด L คือขอบล่าง ขอบเขตล่างของชั้นนี้อยู่นะครับขอบเขตล่างของชั้นนี้อยู่คือเท่าไหร่ ขอบเขตล่าง ก็คืออันนี้สามสิบหก แสดงว่าขอบเขตล่างของชั้นนี้อยู่ ก็จะต้องเป็นต่ำกว่าศูนย์ ต่ำกว่าก็คืออยู่ระหว่างสามสิบหกอ่าสามสิบห้ากับสามสิบหก ก็สามสิบห้ากับสามสิบหกมาบวกกันแล้วหารสองก็จะได้ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ สามสิบห้าจุดห้า บวกด้วย ในก้อนนี้มันคูณกันนะครับ เรายังไม่หานะครับ ก็จะได้ สิ่งที่เราต้องการหาคือ K ตั้งไว้นะครับ N คือเท่าไหร่ N คือจำนวนทั้งหมด บวกกัน สิบสอง บวก สิบแปด ได้ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ บวก ยี่สิบ เป็น หกสิบ หกสิบ นะครับ เราทำไงต่อ ส่วน หนึ่งร้อย อ๋อไม่ใช่นะครับ อันนี้เราก็ลบด้วย F ใหญ่ P F ใหญ่ P คืออะไรครับ กลับไปดูสูตรนะครับ F ใหญ่ P คือความถี่สะสมของอันตภาคที่ต่ำกว่า อันตภาคชั้นที่ต่ำกว่า ที่เปอร์เซ็นไทล์อยู่นะครับ ตัวที่ต่ำกว่าของชั้นนี้คืออะไรครับ สิบแปดนะ ชั้นนี้ก็คือ สิบ นะครับ เขาบอกว่าความถี่สะสม อ๋อ ความถี่สะสมด้วยนะครับ ความถี่สะสมเราต้องหาความถี่สะสม ต้องเพิ่มอีกตารางหนึ่งนะครับ ความถี่สะสม อันนี้ก็คือ สิบสอง นะครับ สิบสอง บวก สิบแปด เป็น สามสิบ สามสิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ เป็นสี่สิบห้า แล้วก็หกสิบ อ่า เขาบอกว่า F ใหญ่ P คือความถี่สะสมของชั้นต่ำกว่า ก็คือ สามสิบ นะครับ ลบด้วย สามสิบ ส่วนด้วย ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย F P เล็ก F เล็ก P F เล็ก P คือความถี่ของอันตภาคที่เปอร์เซ็นไทล์นั้นอยู่ ความถี่ที่เปอร์เซ็นไทล์นั้นอยู่ก็คือ สิบ อ่า I คือความกว้าง ความกว้าง ความกว้างเท่าไหร่ครับ สามสิบหกถึงสี่สิบ ก็คือ ห้า นะครับ นับยังไง ก็นับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ นับตั้งแต่ สามสิบหก ก็คือ ห้า นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาแก้สมการหาค่า K กันนะครับ อ่า อันดับแรกตัวนี้มันบวกกับยวงใหญ่นะครับ เราก็ตัวนี้ไปลบออกก่อนนะครับ ก็จะได้ สามสิบเจ็ด ลบ สามสิบห้าจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดห้า นะครับ เท่ากับ K คูณด้วย หกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ลบ สามสิบ ส่วนด้วย สิบ ทั้งหมดคูณ ห้า อ่า มันคูณ ห้า ข้างนอกนะครับ ก็ต้องเอา ห้า ไปหารนะครับ เอา ห้า ไปหารนะครับ ทำต่อนะครับ อ่า เอา ห้า ไปหาร ก็จะได้ หนึ่งจุดห้า หาร ห้า เท่ากับ K คูณหกสิบ ส่วนร้อย ลบเท่าไหร่ครับสามสิบ ส่วนสิบ ทีนี้มันหาร สิบก็ต้องเอาสิบ ไปคูณเนาะ ก็จะได้หนึ่ง จุดห้า ส่วนห้า คูณสิบ ก็ตัดทอน ก็จะเท่ากับ สอง คูณหนึ่งจุดห้า ก็จะได้สาม คูณกันได้สามนะครับ สามก็จะเท่ากับ K หกสิบ ส่วนร้อย ลบสามสิบ อ่าลบสามสิบ ก็ย้ายไปก็กลายเป็น สามสิบสามเนาะย้ายลบเปลี่ยนลบกลายเป็นบวกสามสิบสาม เท่ากับ K คูณหกสิบ ส่วนร้อย ก็หาค่า K ก็จะได้เท่ากับ สามสิบสาม คูณร้อย หารหกสิบ เท่ากับ K ดังนั้น K ก็เท่ากับ สามร้อยสามสิบ หารหกสิบนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็สามารถกดเครื่องคิดเลขได้นะครับสามร้อยสามสิบ หารด้วยหกไม่ใช่หารด้วยหกสิบหารด้วยหก เท่ากับห้าสิบห้า ดังนั้น K ของเราก็คือห้าสิบห้า ห้าสิบห้านะครับ K ของเราคือห้าสิบห้าอันนี้คือครู ยกตัวอย่าง คะแนนที่สามสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนคะแนนสี่สิบสองคะแนนนะครับ นักเรียนต้องหาเองนะครับเพราะเป็นโจทย์ของนักเรียนนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่าง สามสิบเจ็ดนะครับ เราไม่ทำร้ายกันนะครับเราส่งต่อนะครับส่งต่อความรู้เนาะ นักเรียนก็ อย่าทำร้ายเพื่อนนะครับส่งต่อความรู้ให้เพื่อนนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยอีกก็ ทักมาถามได้นะครับ ตามเพจ krupoy ก็ได้นะครับ หรือ Messenger ส่วนตัวก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ